ขอบคุณน้องๆสื่อมวลชนด้วยนะคะ ที่ให้ความสนใจในกิจกรรมที่ทางสำนักงานศิลปะร่วมสมัยได้จัดขึ้น ในโอกาส สองร้อยสี่สิบสอง ปีกรุงรัตนโกสินทร์นะคะ ซึ่งพื้นที่ในการจัดงานตรงนี้เป็นแค่เพียงพื้นที่หนึ่งเท่านั้นที่กระทรวงวัฒนธรรมดำเนินการจัดขึ้นตั้งแต่วันที่
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบห้า นะคะ
ค่ะ
ในส่วนของสำนักงานศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัยซึ่งมีหน้าที่ในการส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัยโดยเฉพาะการเปิดพื้นที่ให้กับเด็กและเยาวชนได้มีโอกาสได้มาแสดงความสามารถนะคะ ในโอกาสนี้ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมในโอกาสหนึ่งที่ทางสำนักงานศิลปะร่วมสมัยนั้นได้เปิดพื้นที่ให้กับน้องๆเยาวชนโดยเฉพาะในสาขาดนตรีได้มีโอกาสได้มาแสดงความสามารถเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้มีโอกาสได้ชื่นชมในโอกาสที่เราเฉลิมฉลองกรุงรัตนโกสินทร์ สองร้อยสี่สิบสอง ปี ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ด
อ๋อค่ะ
ถึงวันที่ ยี่สิบห้า นะคะ
ค่ะ
ตั้งแต่ หกโมงเย็นจนถึง สองทุ่ม
อืม
ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนน้องๆเด็กเยาวชนนะคะ ได้มาร่วมชมงานในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ของสำนักงานศิลปะร่วมสมัยค่ะ ในส่วนของ
ค่ะ
สสรเองเรามุ่งเน้นในเรื่องของศิลปะร่วมสมัย
ค่ะ
ในส่วนของกรมส่งเสริมก็มุ่งเน้นในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้าน ศิลปะวัฒนธรรมไทย มรดกทางด้านวัฒนธรรม เพราะฉะนั้นจะมีความหลากหลายอย่างมากในการเฉลิมฉลองกรุงในครั้งนี้นะคะ ก็อยากที่จะเชิญชวนพี่น้องประชาชนได้ไปชมด้วย ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครตกแต่งพื้นที่เป็นบรรยากาศย้อนยุคของเมืองของกรุงรัตนโกสินทร์
อ๋อ
แล้วก็มีภูมิปัญญาศิลปะวัฒนธรรมต่างๆมา จัดแสดงเยอะแยะมากมายเลยค่ะ แล้วก็ในเวทีกลางก็จะมีการแสดงทางด้านศิลปะวัฒนธรรมทุกวันค่ะ พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่หนึ่งที่ทางสสรเองทางสำนักงานศิลปะร่วมสมัยได้เชิญน้องๆกลุ่มศิลปินในหลากหลายจากสถาบันต่างๆ
ค่ะ อาค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
ในน้องๆกลุ่มศิลปินที่รวมกลุ่มกันที่มี ความสามารถมีศักยภาพด้านศิลปะร่วมสมัยนะคะ เป็นพื้นที่หนึ่ง แล้วอีกพื้นที่หนึ่งเวทีกลาง เวทีกลางนั้นก็จะมีกลุ่มน้องๆศิลปิน ศิลปะร่วมสมัยก็ร่วมแสดงด้วยในเวทีกลางด้วยค่ะ